ตั้ง เค พี ไอ อย่างมีประสิทธิภาพ นำพาองค์กรและธุรกิจสู่ความสำเร็จ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการทำ เค พี ไอ นั้นสำคัญ เพราะเป็นดัชนีชี้วัดให้เรานำมาดูได้ว่าในแต่ละเดือน ในแต่ละไตรมาส ผลงานของพนักงานแต่ละคนเป็นยังไง มีอะไรต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างไหมนะคะ ในขณะที่โลกเปลี่ยนไปเร็วมาก เรายังใช้ เค พี ไอ แบบเดิมๆอยู่หรือเปล่า แล้วมั่นใจได้ยังไงว่ามันได้ผล หรือว่าเราต้องให้รางวัลกับใครบ้างหรือเปล่า เพื่อให้ทุกคนในบริษัทมีโกลในการทำงาน จะได้ขับเคลื่อนองค์กรและธุรกิจให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น หากใครไม่รู้ว่าควรตั้ง เค พี ไอ ยังไง ควรใช้ดัชนีชี้วัดอะไรมาวัดการทำงานของแต่ละคน หรือการดำเนินงานของบริษัทแล้วแล้วก็บุ๋มจะนำประสบการณ์มากกว่า สิบหก ปี ในสายงานด้าน Management มาคุยให้ฟังแบบละเอียดและเข้าใจง่าย ทำให้คุณสามารถใช้ เค พี ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มี Case Study หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะทำงานในส่วนงานไหน ที่จะใช้ เค พี ไอ ในการ support องค์กรของคุณ คุณสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของ เค พี ไอ และเอาไปใช้เพื่อ drive องค์กรของคุณไปสู่ความสำเร็จ พบกันที่ Edupluz แพลตฟอร์มอันดับหนึ่งเรื่องการศึกษา